เลี้ยงกาแฟหนูเลย
ไป
จะเป็นลมแล้วน่ะ
เซลล์ต้องเลี้ยงพวกเรา
พี่อะต้องเลี้ยงหนู
ไม่ไม่เลยปกติเซลล์เลี้ยงพี่
หนูยังไม่ได้กินข้าวมันเซลเลี้ยงอะไรเร่งจะเอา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 
งานเสร็จยัง วันที่หนึ่งเจอกันเดี๋ยวไม่
ไม่เจอ ไม่เจอ
อันนี้มันเป็นอะไรนะมันเป็นเหล็กพ่นปะ
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม ทั้งหมดเลยเหรอ
อย่าเจาะอะไรบนหลังคาเด็ดขาดเลยนะน้ำเข้าพังหมดเลยนะ
รั่ว
เดี๋ยวต้องต้องทำ dimension
ไม่แล้วมัน มันสูงเท่าไหร่
เราจะต้องไปต่อเมื่อไหร่นะครับ
ทะเบียนต้องรอพี่ตาทำเอกสารให้หนูทะเบียนใช่ไหมจ๊ะ
พวกสำเนาอะไรพวกนี้สำเนารถ
สำเนารถจะยังไม่ได้อะไรทั้งนั้นเพราะว่าคันนี้ซื้อสดจะได้เป็นเล่มรถเลยจะมาพร้อมเล่มพรบ มาพร้อมกันป้ายขาว พี่รอไปเลยประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนห้ามมาเร่งหนูเพราะหนูเร่งกรมเจ้าท่าไม่ได้
ไม่ใช่
ประมาณสองเดือนพี่ใช่ เพราะว่าเร่งไม่ได้เลยแล้วเผลอๆพี่ต้องเอารถไปตรวจด้วย เพราะหนูตรวจให้ไม่ทันเนี่ยถึงไหนอยู่ไหนเนี่ย
แบบนี้มันก็ออกไปวิ่งไม่ได้สิ
ออกไปวิ่งได้หนูมีเล่มแดงให้มีป้ายแดงให้วิ่งได้ปกติเลย ตรงร่มสีม่วงอ่ะพี่โจ โอ้ my god โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวา ขวานี้แหละ เลี้ยวเข้าไปเลย เข้าประตูและเข้าอันแรกขวามือสุดนั่นแหละตรงไปเลยจ้า
สแกนมือเข้ากล่องให้รับบัตร กรุณารับบัตร
อ่ะ
นดีต้อนรับค่ะ
ไปเลยพี่ รถดับ รถดับทุลักทุเล อ่ะ รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตามสีดำไปเลยพี่ใช่ใช่ไปเลย ไปทางไหนคะทางนี้ ไปเลยจ้า ชนไหมไม่ชนหรอก ชนไหมวะ อ๋อเขาบอกว่าให้ตามจราจรเขาไปนะคะห้างเขาก็ อำนวยความสะดวกให้เรา ไปทางไหนวะ โอ้ยพูดไม่เพอเลยไปทางนี้ ไปทางไหนอะ
เดี๋ยวพี่ผมจะพาเข้าไปจอดทางช่องนู้น แต่พี่เดินเดินเดินหน้าเลยไปหน่อยแล้วถอยหลังเข้าช่องครับ
เขาให้จอดตรงนี้เหรอคะพี่ เขาให้จอดตรงนี้เหรอคะ อ๋อโอเค เขามีที่ให้เราจอด โอ้ทำไมเราดูวุ่นวายกันจังเลย โอ้ยหนูก็รีบให้แล้วค่ะคุณพี่ค่ะ ก็คือจะตีกันแล้วนะคะ ไม่ชน
ซ้ายครับหมุนซ้ายเยอะ ซ้ายอีกครับหมุนซ้ายอีก อ๋อเดินหน้าใหม่ครับ อ๋อ
อ๋อ ไปค่ะ พี่หนึ่งหนูเหนื่อยมากข้าวยังไม่กินตั้งแต่เช้า ดูมือ หนูจะจัดการกับพี่ชัยรัตน์ เดี๋ยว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 
อยากจะบอกจังตรงเวลามาก
ข้าวยังไม่ได้กินตั้งแต่เช้าพี่ดูมือหนูก่อน กลับรถค่ะสวัสดี
เออเดี๋ยวรถมาอีกคัน
ไม่ค่ะกลับแท็กซี่เอา
อ๋อ
มือสั่นเลยเนี่ย
รีบ
ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย
แล้วทำไมไม่ซื้ออะไรกินบนรถ
รถไม่เสร็จรถเสร็จตอนสิบโมงกว่าหนูก็เร่งเอาไหนจะฟิล์มนะ
แกสิวขึ้นเลยนะแกขายรถให้เดอะมอลล์แค่เนี้ย
ใช่ เหนื่อยมากค่ะ
ตอนเจอกันครั้งแรกหน้าปิ๊งกว่านี้นะ
ใช่ไหมวันนี้เหนื่อยมาก รอเจ็ดวันค่อยเอาลงค่ะถ้าเกิดตอนนี้มันจะยังมีฟองอากาศเพราะว่ามันยังไม่แน่น จ้ะแล้วก็มันจะมีเรื่องไมค์เรื่องลำโพงเรื่องเครื่องเสียงอยู่ในช่องนั้นใครจะเป็นคน
มา
ว่าคนที่เขาเอาไปใช้อ่ะคนที่เขา
จอมันเชื่อมกับจอในรถเปลี่ยนจอใหม่ให้ จอในจะเชื่อมจอนี้จะเชื่อม Wi-Fi ได้เลยเปิด Wi-Fi เชื่อมได้เลยแล้วก็จะมีเสียบ ยู เอส บี ได้ด้านล่างแต่พี่ต้องยกจอขึ้นนิดนึง
ยู เอส บี ข้างล่าง
ใช่แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นไมค์ เป็นสายไมค์แล้วก็รีโมทอยู่นู่นเลยอ่ะหนูเอาไม่ถึงแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
มันยิงไปโน่นแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัว ไอ้นี่เสียง
ต้องหาอะไรเคลียร์
จะเป็นตัวปรับเสียง
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟ
โวเลียม เคลียร์
มันจะมีไฟมีกิ่ง ให้ ไมค์มันจะเป็นไมค์สายแบบนี้นะพี่ไมค์ลอยไม่ไม่ได้
ไม่ได้
มันไม่มันไม่มันไม่แบบ จอมันไม่รับ มันต้องเป็นไมค์สาย ไมค์จริงๆเสียบได้สองตัวนะคะ
ยู เอส บี เสียบใต้นั้นยกจอเหรออ๋อ
ใต้ใต้นี้เลย เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแท็บเล็ตที่แบบเชื่อมได้อะค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นอันนี้มันไม่มีเมมนะพี่ อันนี้ก็ไม่มีเมม ข้างหลังดังปะ ข้างหลังดังปะ พี่หนึ่งขึ้นมาเปิดไอ้นี่ให้หน่อยสวิตช์ไฟ
อ๋อ
เอาไมค์ออกไมค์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  มันก็จะปรับได้ตาม เสียงตอนออนที่คุยไว้ หนูเหนื่อยมากหนู หนูจะเป็นลมแล้ว มาถึงด่าหนูก่อนเลยอันดับแรก เอาละค่ะทุกคนค่ะเป็นการส่งรถแบบว่ามันมากนะคะด่าลูกค้าด้วยเร่งตัวเองด้วยนะคะก็ประมาณนี้ไม่เคยส่งรถแบบนี้ไม่เคยรีบอะไรแบบนี้ครั้งนี้ครั้งแรกตื่นเต้นสนุกเหนื่อยหิวข้าวทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวพี่ชัยรัตน์จะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด ที่ฟ้าเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ไฟไม่สว่างต้องเปิดไฟหน่อยเดี๋ยวไม่ชัด
ไม่เป็นไรกล้องหนูมันปรับได้
อ๋อมีแฟลชอ๋อมีแฟลช
อ่า
อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรพี่รัฐ
มีแฟลชต้องมีแฟลช
เดี๋ยวพี่ชัยรัตน์จะรับผิดชอบหนูวันนี้ทุกอย่างทุกอย่างไปเอากับพี่ชัยรัตน์ค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวฟ้าขอส่งมอบรถก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอใหม่กันใหม่ในคลิปหน้าฟ้าเหลืออีกสองคันนะจะมีของโรงเรียนแล้วก็ของที่เนี่ยจะวุ่นวายแบบนี้แหละของที่เนี่ยอีกคันหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ